แม่บ้านอาหารสุขภาพสวัสดีค่ะ วันนี้เรามีสูตรการทำคุกกี้มันม่วงงาขาวมาฝาก อย่าลืมกดติดตามช่องแม่บ้านอาหารสุขภาพ แล้วก็กดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆ เรามีเพจ Facebook ชื่อแม่บ้านอาหารสุขภาพก็ไปกดติดตามได้เลยค่ะ เริ่มแรกก็จะนำมันม่วงที่เรานึ่งสุกเรียบร้อย แล้วก็ชั่งน้ำหนักได้ประมาณสัก 200 กรัม มาโขลกในครกนะคะ ท่านเพื่อนมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นแทนได้มันจะได้ละเอียดนะคะ แต่วันนี้เราขี้เกียจล้างเครื่องปั่นก็เลยทำการโขลกนั่นเอง เนื้อมันก็จะไม่ได้ละเอียดมากนะคะ จากนั้นก็ตักใส่ชามผสม จากนั้นก็ใส่เป็นแป้งธัญพืช 6 ชนิดนะคะ ลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ตามด้วยอัลมอนด์ผงนะคะ อีก 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็เป็นนมจืดนะคะ 1/3 ถ้วยตวง จากนั้นก็จะใส่เป็นเนยมะพร้าว 2 ช้อนโต๊ะรวมทั้งน้ำทั้งเนื้อนะคะ ถ้าใครไม่มีก็ไม่เป็นไรนะคะ ใช้น้ำมันมะพร้าวแทนได้ หรือว่าน้ำมันอย่างอื่น หรือว่าใส่เนยนะคะ ข้อดีของเนยมะพร้าวมันก็จะมีกลิ่นหอมเหมือนมะพร้าวเหมือนเราใส่กะทิเข้าไปนะคะ ซึ่งมันก็จะเข้ากันดีกับมันม่วง เราจะเพิ่มความหวานด้วยน้ำผึ้ง 1 ช้อนโต๊ะค่ะ ถ้าใครไม่ใส่น้ำผึ้งก็อาจจะเป็นน้ำเชื่อมย่อหวาน แต่ลดปริมาณลงหน่อยนะคะ หรือไม่ก็อาจจะใส่น้ำตาลทรายแดงประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน จริงๆแล้วนะคะ เรานำส่วนผสมทั้งหมดนี้นะคะ ใส่ไปในเครื่องปั่นแล้วก็ปั่นเลย ก็จะสะดวกดีเหมือนกันนะคะ มันก็จะได้เนื้อที่เนียนละเอียดเนาะ เพื่อนๆอย่าลืมวอร์มเตาอบด้วยนะคะ เราใช้ไฟประมาณสัก 130 ถึง 140 นะคะ เปิดไฟบนล่างไว้รอเลย มันจะคนยากหน่อยนะคะ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเหนียว พอคนเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็เตรียมถาดสำหรับที่จะเอาเข้าเตาอบรองด้วยกระดาษไขนะคะ วันนี้เราทาน้ำมันอีก1รอบ เพื่อป้องกันว่ามันจะไม่ติดแบบชัวร์ๆนะคะ จากนั้นก็ทาน้ำมันที่มือเล็กน้อยนะคะ แล้วก็นำส่วนผสมนะคะ เมื่อกี้มาปั้นเป็นก้อนกลมๆ พอได้ก้อนกลมๆแบบนี้แล้วนะคะ ก็วางที่ถาดแล้วก็ใช้มือกดให้แบนเลยค่ะ แนะนำว่าอย่าทำหนาจนเกินไปนะคะ จากนั้นนะคะให้เราเอางาขาวเป็นแบบงาดิบนะคะ โรยด้านบนแบบนี้แล้วก็ใช้มือกดให้มันเข้าไปในเนื้อขนมด้วยนะคะ เพื่อที่ว่ามันจะได้ไม่ร่วงนะคะ จริงๆมันก็มีร่วงบ้างนะคะ แต่ว่าถ้าเราไม่กดเลยเนี่ยมันจะร่วงเยอะเนาะ ใส่แบบนี้ทุกชิ้นเลยค่ะ จากนั้นก็นำเข้าเตาอบไฟบนล่าง 140 องศาประมาณสัก 15 นาทีค่ะ ก็จะได้ขนมนะคะ คุกกี้มันม่วงงาขาวหน้าตาประมาณนี้เลย มันก็จะเป็นแบบซอฟต์คุกกี้นะคะ แห้งนิดนึงนะ แต่ไม่กรอบ รสชาติก็เหมือนมันม่วงนะคะ แล้วก็จะมีกลิ่นหอมของเนยมะพร้าว กลิ่นหอมของงาขาวนะคะ ผสมกันไปเนาะ รสชาติก็จะหวานกำลังดีนะคะ ก็ลองไปทำดูเนาะ ถ้าใครชอบกินมันม่วงก็น่าจะชอบเมนูนี้เหมือนกันเนาะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ